ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุน
โดยการกดที่ปุ่มสนับสนุนนะครับ
เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ขณะที่เขาพูดหลานเซียนโหยวก็เดินขึ้นไปที่โต๊ะ เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาและเริ่มเขียนอย่างรวดเร็ว เขาบันทึกอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่เขาและป๋ายชิวชิวเห็นและได้ยินในครั้งนี้ โดยใช้ภาษาของสหพันธรัฐโต้หลัว และมันไม่ใช่ข้อความธรรมดา แต่เป็นข้อความรหัสลับที่ใช้เป็นพิเศษในแผนกโต้เทียน รหัสลับนี้ได้รับการสอนให้เขาโดยหยวนเอินกวงจุน และใช้สำหรับการสื่อสารพิเศษแม้ว่าหลานเซียนโหยจะถูกขัดขวางโดยสหพันธรัฐม้ามังกรแต่หลานเซียนโหยก็ไม่ต้องกังวลกับการเปิดเผยตัวเอง หลังจากเขียนเสร็จแล้วหลานเซียนโหยก็พับโน้ตอย่างระมัดระวังจากนั้นนั่งลงและวางโน้ตลงบนพื้นไปชิวๆติดตามเขาด้วยสีหน้างุนงงและถามว่า เจ้ากำลังจะทำอะไร บันทึกนี้ยังจะสามารถส่งไปได้หรือไม่ ทันทีที่เธอพูดสิ่งนี้แสงรัศมีอันนุ่มนวลก็กระพริบเบาๆจากนั้นข้อความก็หายไปอย่างเงียบๆใดนั้นดวงตาของไปชิวๆก็เบิกกว้างเจ้าสามารถให้มันแทรกแผ่นดินไปได้จริงๆงั้นเหรอ ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นนี่เป็นวิธีพิเศษที่พี่สาวอาวุโสของข้าบอกข้าและข้าก็เชี่ยวชาญมันได้ ไปชิวๆพูดเบาๆเธอถอนหายใจแล้วพูดว่าตราบใดที่เราสามารถส่งข้อความแบบนี้ได้ก็ดีแล้วมีวิธีการส่งข้อความที่มหัศจรรย์เช่นนี้สหพันธ์ของเราน่าทึ่งมาก ข้ารู้สึกโล่งใจจากนั้นเรามาเริ่มที่จะฝึกฝนกันเถอะเพื่อไปถึงระดับเทพ สิ่งสำคัญที่สุดเจ้าประเมินว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนจึงจะสะสมได้เพียงพอณที่เมืองหงเหลิงความเงียบเป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบในการอธิบายที่อยู่อาศัยของทีมปีกสวรรค์33ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยทุกคนไม่ค่อยพูดที่นี่และใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกฝน ยิ่งไปกว่านั้นผ่านการเชื่อมต่อกับสัตว์วิญญาณประเภทพืชผู้คนกลุ่มหนึ่งจะจากไปอย่างเงียบๆเป็นประจำ ภายใต้ทักษะการปลอมตัวของหยวนเอินกวงจุนทุกคนผลัดกันออกไปในป่าเพื่อฝึกฝนกับสัตว์วิญญาณประเภทพืชเหล่านั้นคราวนี้ สัตว์วิญญาณประเภทพืชที่มีอายุต่ำกว่าระดับเทพเกือบทั้งหมดได้มาสำหรับพวกเขาดาวเทนหลงก็เป็นเหมือนกับสวรรค์ที่นี่พวกเขาสามารถดูดซับพลังงานชีวิตอย่างไร้ศีลธรรมและพัฒนาการฝึกฝนต่อไป เพื่อนของหลานเซียนหยูได้ติดตามพวกเขาไปฝึกฝนด้วยจึงได้รับพลังงานชีวิตเหลือเฟือเพื่อควบคุมอารมณ์ของตนเอง ก่อนที่หลานเซียนหยูจะจากไป เขาได้เตรียมทรัพยากรมากมายสำหรับสหายของเขา อาจกล่าวได้ว่าทุกคนฝึกฝนด้วยความเร็วหลายพันลี้ต่อวัน ซึ่งเร็วกว่าตอนที่อยู่ในโรงเรียนมาก ศิษย์ในร้านด้านในเหล่านี้กล่าวว่าพวกเขาได้เข้าไปในร้านด้านในแล้วแต่จริงๆแล้ว พวกเขาไม่ได้ฝึกฝนอะไรมากนักในร้านด้านใน ผลของการฝึกฝนที่นี่ดีกว่าในร้านด้านในมาก นอกจากนี้ยังมีผู้คนผลัดกันดูแลเรือรบทีมปีกสวรรค์33อีกด้วย การดำเนินการแฝงทั้งหมดได้กลายเป็นการดำเนินการปกติ ในระหว่างการฝึกฝน ถังยูเก๋อเลิกคิ้วขึ้น เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า พลังงานชีวิตที่นุ่มนวลพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเธอผลักพลังวิญญาณที่กำลังวิ่งเพื่อทำให้การฝึกฝนเสร็จสมบูรณ์ในปัจจุบัน แต่เธอก็ต้องหยุดชั่วคราวตามธรรมชาติ พลังงานชีวิตมาจากไหนหลานเซียนหยูและไปชิวๆกลับมาแล้วงั้นเหรอ เธอลืมตาโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่ไกลนักหยวนเอินฮุยฮุยยังคงฝึกฝนและอยู่ในสภาพหลงลืม ตั้งแต่ทั้งสองกลับมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆหยวนเอินฮุยฮุยค่อยๆสูญเสียจุดอ่อนที่เคยมีและกลายเป็นผู้ชายมากขึ้นเรื่อยๆถังยูเก๋อ ขมวดคิ้วเมื่อเห็นว่าไม่มีใครมาและกำลังจะลุกจากเตียงเพื่อตรวจสอบในขณะนี้ เธอต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามีข้อความอยู่ตรงหน้าเธอ เธอรีบหยิบโน้ตนั้นขึ้นมาและเปิดออกและเห็นรหัสลับทันที เธอได้เรียนรู้รหัสลับด้วย เธออ่านอย่างระมัดระวังตั้งแต่ต้น สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป เธอรีบออกจากห้องนอนอย่างเงียบๆจากนั้น ติดต่อหยวนเอินกวงจูนทันทีโดยใช้อุปกรณ์สื่อสารพิเศษ พี่สาวอาวุโส มาที่นี่เร็วๆ เซียนหยูส่งข้อความสำคัญมา เราต้องส่งมันกลับไปที่สหพันธรัฐโต้หลัวทันที หยวนเอินกวงจูนกลับมาเร็วๆนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่เธอมาที่นี่ครั้งแรก ตอนนี้เธอสามารถอธิบายได้ว่าเปล่งประกาย หลังจากการซุ่มซ่อนช่วงนี้ เธอก็คุ้นเคยกับดาวเทียนหลงมากขึ้นเรื่อยๆ และเธอก็ตระหนักถึงประโยชน์ของการอยู่ที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เป็นมิตรก็ตาม ดาวเทียนหลงก็เป็นดาวเคราะห์ที่สวยงามเป็นพิเศษจริงๆ หยวนเอินกวงจุน เคยไปที่ดาวเคราะห์หลายดวงรวมถึงดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยชีวิต เช่นดาวเซนหลัว ดาวเอล แต่พวกมันก็เป็นดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยพลังงานเช่นกัน ดาวเทียนหลงนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระดับพลังงานชีวิตที่นี่ดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง รู้สึกเหมือนกับว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้รับการขยายใหญ่ขึ้นและกลายเป็นดาวเคราะห์และมีต้นไม้นิรันดร์มากมายบนโลกใบนี้ ตั้งแต่มาถึงที่นี่หยวนเอินกวงจูนพบว่าความเร็วในการฝึกฝนของเธอเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ลมหายใจที่แรงกล้าของชีวิตที่นี่เหมาะสำหรับการฝึกฝนและพัฒนาตนเองจริงๆ การพัฒนาพลังวิญญาณที่นี่ดีกว่าบนทวีปโต้หลัวอย่างเห็นได้ชัดมันง่ายกว่ามาก ในเวลาเพียงครึ่งปี พลังวิญญาณของเธอก็เพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งระดับและเธอก็เข้าใกล้กับระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดมากขึ้น สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจมากยิ่งขึ้นก็คือ ความเร็วในการฝึกฝนของเจ้าตัวเล็กๆเหล่านี้ จากโรงเรียนซือไดเคอร์นั้นน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก ปรากฏว่าการฝึกฝนของหยวนเอินฮุยฮุยดูเหมือนจะเกือบเหมือนกับของเธอเองทางยูเก๋อนั้นอาจจะแข็งแกร่งกว่าของเธอเองด้วยซ้ำ พวกเขาอายุเท่าไหร่ พวกเขาฝึกฝนได้อย่างไรและไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองคนเท่านั้น แต่เป็นทั้งหมด พวกเขาทั้งหมดแข็งแกร่งขึ้น และมีพลังเป็นพิเศษ เธอยังคงคิดว่าเธอจะพากลุ่มคนจากหอเทพสงครามมาที่นี่เพื่อฝึกฝนได้หรือไม่ แต่แล้วเธอก็คิดเกี่ยวกับมันและพบว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ยิ่งมีคนมากเท่าไหร่การจัดการก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น และง่ายกว่าถ้าจะพบข้อบกพร่องอย่างน้อย ก็อย่าพึ่งเลยดีกว่าหยวนเอินกวงจูนรวบรวมข้อมูลต่างๆอย่างต่อเนื่อง และยังสามารถส่งข้อมูลนี้กลับไปด้วยวิธีพิเศษอีกด้วย ในอดีตสหพันธรัฐไม่รู้จักกาแล็กซี่ม้ามังกรมากพอ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันไม่สามารถเจาะข้อมูลเข้าไปได้ พอเจาะเข้าไปแล้ว การส่งข่าวกลับง่ายกว่ามาก ท้ายที่สุดแล้วช่องว่างทางเทคโนโลยีก็อยู่ที่นั่น มีการปล่อยคลื่นไมโครเวฟชนิดพิเศษออกมา ด้วยเครื่องรับที่ทรงพลังเป็นพิเศษบนยานแม่ จึงสามารถบันทึกข้อมูลที่ส่งภายในคลื่นวิทยุได้ แน่นอนว่านี่เป็นความลับสุดยอดของสหพันธรัฐ มีเพียงหยวนเอินกวงจูนเท่านั้นที่รู้ หลานเซนหยูกับคนอื่นๆไม่รู้ ดังนั้นในสายตาของทุกคนที่โรงเรียนซือไดเคอร์หยวนเอินกวงจูนนั้น นอกจากอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ก็ออกไปเดินเล่นทุกวันเดินไปรอบๆ บางครั้งตามคำร้องขอของทุกคนในทีมปีกสวรรค์ 33 เขาช่วยทุกคนปลอมหน้าปลอมตา เพื่อให้ทุกคนได้ออกไปข้างนอกบ้าง พวกเขายังคงเข้ากันได้อย่างสามัคคีกันมาก อันที่จริงหยวนเอินกวงจูนจะรายงานสิ่งที่เขาเห็น และได้ยินเกือบทุก 2-3 วัน ส่งคืนข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องที่นี่ เป็นผลให้กองเรือที่ 7 ยังคงได้รับข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับดาวเทียนหลงอย่างต่อเนื่อง พี่สาวอาวุโสดูนี่สิ ถังยูเก๋อยื่นโน้ตในมือให้เขาหยวนเอินกวงจูนรับมันมาอย่างสบายๆและทันทีที่เธอมองครั้งแรก ร่างของเธอก็ยืดตัวขึ้น และดวงตาของเธอก็เฉียบคม หลังจากนั้นครู่หนึ่งเธอก็อ่านทั้งหมดแล้วดูอีกครั้ง จากนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นมองถังยูเก๋อด้วยใบหน้าจริงจังเซียนหยูได้ส่งข้อมูลสำคัญกลับมาแล้วจริงๆ นี่สำคัญจริงๆ มันเกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของสหพันธรัฐ ใบหน้าของหยวนเอินกวางจุนซีดเล็กน้อย กาแล็กซี่ม้ามังกรกำลังจะก่อตั้งสหพันธรัฐ และยังมีเจ้าแม่ทับทิมแดงที่น่าสะพรึงกลัวอีกด้วย สิ่งนี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถคุกคามความปลอดภัยของสหพันธรัฐโต้หลัวได้ ถังยูเก๋อขมวดคิ้วและพูดว่า แต่ร้านเซนยูและเชียวเชียวไม่สามารถกลับมาได้ในตอนนี้ ถ้าไม่มีเขาปกปิด เราจะส่งข่าวออกไปได้อย่างไร เขาบอกว่าขอให้ท่านคิดหาทางท่านเห็นไหม หยวนเอินกวงจูนถอนหายใจเบาๆ เด็กคนนี้ฉลาดจริงๆ ใช่ ข้ามีวิธีไม่ต้องห่วง ข้าจะส่งข่าวกลับไปทันที พูดจบเธอก็หันหลังและจากไป ใช่แล้วหลานเซนโยเดาวิธีการส่งข้อมูลของหยวนเอินกวงจุนแล้ว สำนักถังมีคลังแสงต้องห้าม สหพันธ์ค้นคว้าเทคโนโลยีนำทางวิญญาณมาหลายปีแล้ว และมีอาวุธที่ทรงพลังเช่นยานแม่ คงจะแปลกที่จะบอกว่าไม่มีอะไรที่สามารถทำได้ แต่ทว่าหลานเซนโยไม่สนใจวิธีแก้ปัญหาเฉพาะเจาะจง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสามารถส่งข้อความกลับไปได้เมื่อจำเป็น หยวนเอินกวงจุนไปส่งข่าวขณะที่ถังอยู่เก๋อถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วกลับเข้าไปในห้อง หยวนเอินฮุยฮุยยังคงฝึกฝนอยู่ เขาขยันฝึกฝนมากด้วยสงสัยว่าจะเป็นเพราะเขาถูกกระตุ้นหลังจากกลับไปที่โรงเรียนซือไดเคอร์ครั้งที่แล้วและได้เห็นความแข็งแกร่งอันแข็งแกร่งของรุ่นพี่หรือไม่ ตอนนี้เจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์อยู่ที่ระดับราชทินนามพรหมยุทธ์แล้ว พวกเขากำลังพัฒนาทีละขั้นตอนหลานเซียนโหยได้นำสิ่งดีๆมากมายไขกระดูกและคิตตันมังกรมาให้พวกเขา ตอนนี้ทุกคนมีความเชี่ยวชาญในการฝึกฝนแบ่งเบาบรรเทาร่างกายมาก ความสามารถของทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างลึกซึ้ง เขาไม่สามารถล้าหลังได้ถังอยู่เก๋อนั่งสมาธิและฝึกฝนต่อไป ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกว่าพลังชีวิตรอบตัวเธอดูแตกต่างออกไปไม่เพียงแต่มีมากมาย แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างมากกว่านั้นอีกด้วย ที่คฤหาสน์เทียนหลง หลานเซียนหยูไม่ได้รีบร้อนที่จะใช้การทดสอบสายฟ้าสวรรค์และโลก เพื่อทำให้ร่างกายของเขาสงบลง แต่ก่อนอื่นเขาเอาแกนของอสูรเทพแปดมือที่ได้รับจากอสูรเทพแปดมือออกมาก่อน ใช้พลังแห่งสายเลือดของเขาเอง เพื่อระดมพลังทำลายล้างที่อยู่ภายใน โดยธรรมชาติแล้วเขาจะระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่อดูดซับพลังงานทำลายล้างนี้ในเวลาเดียวกัน เขายังหยิบหินคริสตัลเทียนหยางออกมาและสูดดมมันเข้าไปในร่างกายของเขาพร้อมกับพลังงานทำลายล้างอาศัยลมหายใจแห่งชีวิตในคริสตัลเทียนหยางเพื่อต่อต้านพลังทำลายล้างแห่งการทำลายล้าง ถ้าเป็นเพียงเขา เขาจะไม่กล้าดูดซับมากเกินไปในคราวเดียว ในระหว่างกระบวนการดูดซับนี้ในขณะที่รักษาสมดุลให้ดูดซับทีละน้อยแล้วพยายามอย่างหนักเพื่อขับสิ่งสกปรกออกไปทิ้งพลังงานชีวิตและการทำลายล้างที่ค่อนข้างบริสุทธิ์ที่เหลืออยู่ไว้เบื้องหลัง ด้วยความช่วยเหลือของเขตแดนการหยุดเวลาเขายังคงสามารถทำเช่นนี้ได้ท้ายที่สุดแล้วเขาเคยมีประสบการณ์ในการสร้างสายฟ้าแสงสว่างและความมืดมาก่อนแต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไป เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแม้ว่า หลงเทียนหยางจะไม่สามารถติดต่อเขาได้แต่หลงเทียนหยางก็สามารถช่วยเขาได้อย่างเงียบๆในระหว่างกระบวนการฝึกฝน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคฤหาสน์เทียนหลงระยะทางนั้นใกล้กันมาก เมื่อหลานเซียนยูดูดซับพลังงานชีวิตจากคริสตัลเทียนหยาง พลังงานชีวิตดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาไม่เพียงแต่เขามอบลมหายใจที่สร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์ที่สุดให้กับเขาเท่านั้นแต่เขายังช่วยเขากำจัดสิ่งสกปรกออกจากพลังงานทำลายล้างอย่างแข็งขันและรักษาสมดุล ของพลังงานการทำลายล้าง สิ่งนี้ทำให้หลานเซียนหยูประหยัดเวลาได้มากและสามารถอุทิศตนเพื่อการฝึกฝนได้ ด้วยการสื่อสารที่เรียบง่ายนี้หลงเทียนหยางในลักษณะที่แวบวับเขารู้แล้วว่าข่าวถูกส่งกลับไปแล้วหยวนเอินกวางจุนต้องมีหนทางขอเพียงข้อความถูกส่งกลับไปได้เป้าหมายของเขาก็บรรลุความสำเร็จต่อไปความก้าวหน้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลานเซียนหยูใช้เวลา 11 วันเต็มในการดูดซับพลังงานทำลายล้างทั้งหมดจากแก่นแท้อสูรเทพ8มือนอกจากนี้ยังใช้คริสตัลเทียนหยางถึง 11 ชิ้น หากอัศวินมังกรรู้ว่าเขาใช้หินคริสตัลเทียนหยางอย่างรวดเร็วพวกเขาคงจะรู้สึกเป็นทุกข์แม้ว่าจะเป็นอัศวินมังกรก็ตาม พวกเขาไม่มีความหรูหราเช่นนี้ ไปเชียวเชียวฝึกฝนร่วมกับหลานเซียนโหยและได้รับผลประโยชน์มากมายจากคริสตัลเทียนหยาง เธอยังใช้คริสตัลเทียนหยางในการฝึกฝนอีกด้วยและหลังจากฝึกฝนมา 11 วันคริสตัลเทียนหยางของเธอก็ยังคงส่องแสงเจิดจ้าจะเห็นได้ว่าหลานเซียนโหยใช้พลังไปมากแค่ไหนที่สำคัญคือเสียไปเท่าไรความช่วยเหลือจากหลงเทียนหยางที่มีต่อเขาอย่างน้อยก็ในตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ เขาไม่ลังเลเลยที่จะใช้พลังงานส่วนใหญ่ในคริสตัลเทียนหยาง เหลือเพียงส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุดของพลังงานการสร้างและพลังแห่งการทำลายล้างเพื่อผสมผสานและสมดุลซึ่งกันและกัน บรรลุสภาวะของการอยู่ร่วมกันและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ หลังจากการฝึกฝน 11 วัน ระดับพลังวิญญาณของหลานเซียนหยูยังไม่ดีขึ้น แต่ในจุดตานเถียนของเขาลูกบอลสีดำและสีขาวได้ก่อตัวขึ้นแล้วดูเหมือนว่าจะมีขนาดพอๆกับแกนมังกรของเขา มีความเสถียรภายในมาก หลานเซียนหยูไม่สามารถระดมพลังแห่งการสร้างและการทำลายล้างส่วนนี้ได้ นี่ไม่ใช่พลังงานที่เขาสามารถควบคุมได้ในตอนนี้ แต่ทว่าเขาสามารถระงับการฝึกฝนของตนเองผ่านลมหายใจที่ปล่อยออกมาจากลูกบอลเล็กๆนี้ และในขณะเดียวกัน เขาก็สามารถเข้าใจหลักการของกฎแห่งสวรรค์และโลกจากลูกบอลนั้นได้อย่างหลัง คือสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดและสำคัญที่สุด หลังจากควบแน่นลูกบอลเล็กๆนี้เสร็จแล้ว ความตั้งใจทางจิตวิญญาณของหลานเซียนหยูก็ถูกฝังอยู่ในนั้น อย่างสมบูรณ์และเขาก็เริ่มที่จะเข้าสมาธิลึกเพื่อฝึกฝนอย่างลึกซึ้ง แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าการใช้เวลาในการฝึกฝนของเขาจะยาวนานขนาดนี้ หรือขนาดไหน มากจนเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกภายนอก ไปชิวๆไปกับเขาได้ทั้งสอง อยู่ที่คฤหาสน์เทียนหลง โดยไม่ฟังสิ่งใดด้านนอกหน้าต่าง เพียงฝึกฝนและนั่งสมาธิหลานเซียนโหยไม่ได้ขอให้หลงเทียนหยางนำข่าวใดๆ กลับมาจากเพื่อนของเขาสิ่งนี้ไม่ปลอดภัย ข่าวที่สำคัญที่สุดถูกส่งกลับไปแล้วด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเขา เขาทำอะไรไม่ได้สหพันธรัฐทำได้เพียงตัดสินใจว่าจะตอบสนองอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้คือ การปกป้องตัวตนของเขาดังนั้น เวลาแห่งการฝึกฝนครั้งนี้ 100 วันผ่านไปโดยตรง 100 วันบนดาวเทียนหลง ไปชิวๆมองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาของเธอพร่ามัวเล็กน้อย 2-3 เดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่สงบสุขที่สุดที่เธอเคยประสบมาในชีวิต โดยส่วนใหญ่เขาจะหมกมุ่นอยู่กับการทำสมาธิและฝึกฝนเคียงข้างหลานเซียนโหยการฝึกฝนของเธอดีขึ้นอย่างรวดเร็วและตอนนี้ก็มาถึงระดับที่แทบจะผ่านพ้นไม่ได้ เธอต้องรัดกล้ามเนื้อหัวใจให้แน่นตลอดเวลา เกรงว่าการเคลื่อนไหวแม้แต่นิดเดียวจะทำให้เขาทะลุผ่าน หลังจากฝึกฝนมาถึงระดับนี้แล้วด้วยความช่วยเหลือจากคิตตันเทียนหยาง เธอสามารถทะลุทะลวงไปได้ด้วยตัวเอง แต่เธอจำสิ่งที่หลานเซียนโหยพูดได้เสมอว่า เขาจะบุกทะลวงไปก่อนแล้วจึงช่วยเธอทะลวงผ่านดังนั้น เธอจึงพยายามอย่างดีที่สุดที่จะระงับการฝึกฝนของเธอและไม่ได้ดำเนินการขั้นตอนสุดท้าย ไม่ว่าทิวทัศน์จะสวยงามแค่ไหน การมอง100 วัน 1 วันเท่ากับ 36 ชั่วโมง ก็ยังน่าเบื่ออยู่บ้างไปเชียวๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก ที่คฤหาสน์เทียนหลงสงบสุขอยู่เสมอ ไม่มีใครมารบกวนพวกเขาทุกวัน คนพิเศษจะมาส่งผลไม้ที่มีพลังมหาศาลมาให้พวกเขา แต่ทว่าในช่วง100 วันที่ผ่านมาไปเชียวๆเป็นเพียงคนเดียวที่กินอาหารหลานเซียนโหย ที่กำลังนั่งสมาธิ หลังจากดูดซับคริสตัลเทียนหยาง 11 อันแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้คริสตัลเทียนหยางอีกต่อไป และเข้าสู่การทำสมาธิลึกโดยตรง ทุกครั้งที่ไปชิวชิวตื่นขึ้นมา เธอจะเห็นเขาทำสมาธิต่อไป โดยไม่กินอะไรเลยหรือขยับตัวเลย รัศมีที่ออกมาจากร่างกายของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ เธอรู้สึกได้แผ่วเบาว่าหลานเซียนโยเปลี่ยนไป กฎอันมหัศจรรย์ที่ผันผวนปรากฏอยู่ในร่างกายของเขา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนมาก แต่ก็อยู่ที่นั่นเสมอ จากภายนอกเขายังคงเหมือนเดิม แต่ในการรับรู้ของไปเซียวเซียว เขากำลังเปลี่ยนแปลงและกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั้นเหรอ หลังจากผ่านไปหลายวันสหพันธรัฐม้ามังกร ก็ได้รับการจัดตั้งขึ้นสำเร็จหรือไม่ สหพันธรัฐโต้หลัวจะตอบสนองต่อการก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกรอย่างไร และมีการตอบสนองอย่างไรบ้าง เราไม่รู้อะไรเลย สถานการณ์ของเจ้าแม่ทับทิมแดงยังไม่ชัดเจน การก่อตั้งสหพันธรัฐม้ามังกรจะถูกขัดขวางโดยเธอหรือไม่ ในตอนแรกไปเซียวเซียวมักจะคิดถึงปัญหาเหล่านี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เลิกคิดถึงมัน ส่วนใหญ่แล้วเธอมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วปล่อยตัวเองไป การเปลี่ยนแปลงของเขากำลังจะเสร็จสมบูรณ์ และการเปลี่ยนแปลงของเขาเองก็เช่นกัน เธอรู้สึกอยู่เสมอว่าเมื่อการฝึกฝนของเธอกำลังจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะระงับได้ บางสิ่งบางอย่างดูเหมือนจะถูกปลดปล่อยออกจากร่างกายของเธอจนหมด เป็นการปลดปล่อยจิตสำนึกของพระเจ้าหรือไม่ เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นและก้าวข้ามระดับปัจจุบัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ